หวัดดีวัยรุ่นทุกคนผมปายครับ มากันที่ปืนซีซั่นสอง Reload นะฮะ และน่าจะเป็นปืนเก่าปืนสุดท้ายแล้ว หลังจากนี้ก็น่าจะเป็นคอนเทนต์แบบพวกปืนใหม่ หรือไม่ก็พวก aftermarket part เลย เหลือแค่ปืนเดียวละ Battle Rifle ก็คือ SOA Subverter หรือชื่อจริงคือ ARX-200 ในอนาคตผมว่ามันน่าจะมี ARX-160 แน่ๆ เพราะถ้ามันมี ARX-200 แล้วใช่ปะไม่ไกลเกินเอื้อม ARX-200 เป็น Battle Rifle ที่ไม่ว่าจะยิง Full Auto หรือ Semi Auto Damage เท่ากันเลยนะฮะ นั่นหมายความว่าเซตของปืนนี้ไม่มีเซต Full Auto ไม่มีเซต Semi Auto นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ปืนนี้กลายเป็นปืนที่ TTK ไวที่สุดในบรรดา Battle Rifle ทุกปืนนะก็คือนำ BAS-B ไปก่อนหน้านี้ TTK อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด millisecond มันไวกว่า BAS-B สิบสอง millisecond recoil ปืนนี้ก็ถือว่ากลางๆนะฮะอาจจะมีซิกแซกบ้างไปหน่อยหนึ่ง ส่วนเรื่อง Mobility และ Handling อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆ น้อยๆ เรื่อง Handling โดนปรับไปรอบหนึ่งนะสำหรับ ARX-200 ปรับไปตอนซีซั่นสาม ใหม่ๆเลย ก็คือ Nerf Aim Down Sight Speed และ Sprint to Fire Speed อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นข้อเสียของปืนนี้ และเป็นข้อเสียที่ด้อยที่สุดในบรรดา Battle Rifle ทุกปืนแล้วก็คือเรื่องของ Damage Range ARX-200 Damage Range สั้นกว่า BAS-B เกือบครึ่งหนึ่งเลย เพราะระยะมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตร แต่ BAS-B อ่ะสุดที่ สี่สิบ เมตร เกือบครึ่งหนึ่งเลย แต่ก็แลกมาด้วยที่ว่า TTK ของ ARX-200 อ่ะมันเร็วในบรรดา Battle Rifle ทุกปืนละ ตรงเนี้ยก็อาจจะมาทดแทนได้นะฮะ เซตแต่งปืนของปืนนี้อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะยิง Semi Auto หรือ Full Auto Damage เท่ากันหมดเลย ก็เลยไม่มีเซตแบบยิง Full Auto ไม่มีเซต Semi Auto จะเป็นอย่างนี้แทน เซตแรกเซตเน้น Recoil ส่วนเซตที่ สอง ก็คือเซตเน้น Aggressive เน้นความคล่องตัว แล้วก็ Stealth ในเวลาใส่ Intel Stella ลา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 แล้วก็หน้ากดอยู่ตรงนี้ไปหาห้องอ่ะ map Six Star นี่หว่า ไอ map ที่เขาบอกว่า layout มันคล้ายๆกับ Raid ใน Black Ops อะอืม โอเค เหมาะเหม็งเลยกับการ test recoil เอาแบบไม่คมก่อนนะโหดูไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาหากำแพงใหม่แป๊บนึง จะพอมีกำแพงจริงใจที่ไหนได้บ้าง อันนี้พอได้ไหม กำแพงอ่ะจริงใจ แต่คนมันไม่จริงใจไง คือ pattern recoil ปืนนี้ มันออกไปทางซิกแซก ไม่เฉมากเกินไปอ่ะ แล้วก็อันนี้แบบคุม แต่แบบคุมอ่ะ มันจะเฉไปซ้ายไปขวา แต่ก็ยังถือว่าคุมง่ายอยู่นะ ปืนมันหนักตามภาษา Battle Rifle อ่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะวิ่งยิงเท่าไหร่ มันรู้แหละ โอ้ย หลังก็มา นี่แหละ มันต้องเล่นดักอย่างนี้แหละ ถ้าปืนมันหนักอ่ะ โอ้ ข้างบนข้างล่างมาพร้อมกันเลย โอ้ อุ้ย โอ้ จะ จะ reload ดันไปกดปาระเบิด จอห์นวิกอ่ะ โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บอยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยวจะหนีเสือป่าจระเข้บ้าเอ้ย เฮ้ย อุ้ยตายพอดี ดูดู เข้ามากันเดเข้ามาเด อู้อุ้ยเร็วเร็ว โอ้คือสิโฟ นี่ อุ้ย โอ้ อืม อ่ายี่สิบแปดตัวเว้ย มาแต่งปืนกันดีกว่า แบบแรกก็คือ Net Recoil Control และมี Damage Range เข้ามาช่วยด้วยหน่อยหนึ่ง เอาอันนี้เป็นหลักก่อนแล้วกัน เริ่มเลย อย่างแรก Muzzle นะฮะ ก็ตัวนี้ เซม สามสิบห้า Compensated Flash Hider หลังๆมาผมชอบใช้ตัวนี้มากเลย เพราะมันช่วยเรื่อง Recoil ไม่พอ มันลดแสงตรงปากกระบอกด้วย มันเลยทำให้มองง่ายและได้ Firing Aim Stability อีก ส่วนที่เสียก็เหมือนเดิม Aim Down Sight Speed และ Bullet Velo อย่างที่ สอง Under Barrel ก็ตัวนี้ เอส แอล Skeleton Vertical Grip ไอ้ Under Barrel ตัวเนี้ย ถ้าปืนไหนที่ Recoil มันไม่ได้ดีดหนักมากอะไอ้ตัวนี้คือแนะนำเลยนะเว้ย เพราะมันได้ทั้ง Aim Down Sight Speed แล้วก็ Recoil Control ช่วยด้วย แต่ถ้าปืนไหนที่แบบดีดหนักๆเลยอะก็เดี๋ยวดูเป็นปืนๆไป ที่เสียก็แค่ horizontal recoil แล้วก็ accuracy อย่างที่ สาม under barrel ก็เป็นตัวนี้ Dozer เก้าสิบ long barrel เอา damage range bullet velo recoil control แล้วก็ firing aim stability ส่วนที่เสียก็ aim walking movement speed handling และ aim walking steadiness อย่างที่ สี่ rear grip ก็ตัวนี้ พี ซี เอ็กซ์ เก้าสิบ Assault Grip เอา recoil control และ firing aim stability ที่เสียก็ aim down sight speed แล้วก็ aiming idle sway แล้วก็อย่างสุดท้ายผมมี สอง choice ให้เลือกนะฮะ choice แรกใครอยากได้ aim down sight speed เพิ่มมากกว่านี้ ก็ไปลงกับเลเซอร์เป็นตัวนี้ Corio Last สี่สิบสี่ วี สาม เอา Aim Down Sight Speed และ Aiming Stability มาที่เสียก็ศัตรูเห็นเลเซอร์เราตอน Aim Down Sight ปกติเลเซอร์ผมจะเลือกเป็นตัว เอฟ เอส เอส โอ แอล V ใช่ปะแต่ทีเนี้ย Battle Rifle อ่ะ ปกติปืนมันเล็งหนักอยู่แล้ว ผมก็เลยเน้นไปที่ Aim Down Sight Speed ดีกว่า เพราะ Battle Rifle ถ้าเราไม่ได้แต่งแบบเน้น Aggressive เลยอ่ะ Sprint to Fire อาจจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ถึงจะแต่งเน้น Sprint to Fire Speed แต่ก็ยังแพ้พวก เอส เอ็ม จี อยู่ดี ถ้าแบบระยะใกล้และใกล้จวนตัวนะ ส่วน choice สอง ถ้าใครคิดว่า ยี่สิบ นัดไม่พอ ก็ไปลงกับ magazine เอา สามสิบ นัดพอ ที่เสียก็ Mobility และ Handling แต่ไม่เสีย Sprint Speed แต่ถ้าเป็น ห้าสิบ นัด อันเนี้ยเสีย Sprint Speed แน่ๆ ถ้าเป็น multi อ่ะ สามสิบ นัดก็พอแล้วนะฮะ มาดู key หลักของเซตแรกที่ได้เหมือนเหมือนกันเลยคือ Damage Range แล้วก็ Recoil Control ส่วนที่เสียหลักๆ คือเสียแค่ Handling แล้วก็ Mobility ทีนี้น่ะถ้าใครเลือกเป็น magazine อาจจะเล่นช้ากว่าเซตที่ใส่เลเซอร์หน่อยหนึ่ง ปกติแบบไม่แต่งก็คือเน้นดักยิงอยู่แล้วใช่ป่ะ พอใส่ magazine อันนี้คือยิ่งเน้นดักยิงเข้าไปใหญ่เลย แต่เอาตามตรง ยี่สิบ นัดแป๊บๆมันก็ยิงหมดแล้วอะสามสิบ นัดนี่ผมรู้สึกว่ากำลังดีเลย แต่เสียแค่ว่ามันเสีย handling โคตรเยอะเลยกับ mobility บางส่วน แต่ก็แง่อะมันเป็น battle rifle อะไม่ใช่ assault rifle ที่อาจจะวิ่งยิงได้บ้างได้เวลาทำหน้าที่ได้แล้วลูกพ่อ Intel Stera นาโค้ด เอ้ย six star อีกแล้ว ไอคลิปที่แล้วก็อะไรนะ Skid Row สองรอบติด ไอ้นี่ six star สองรอบติด โอเคเอา test recoil แบบไม่คุมก่อนนะ คือยังซิกแซกอยู่นะ แต่ดีด smooth ขึ้น แก๊ปกระสุนรู้สึกแคบกว่า แล้วก็เดี๋ยวแบบคุม ที่เหมือนกันเลยคือมันมีดีดซ้ายขวาไปบ้าง แต่คุมง่ายกว่าเดิมโอ้แล้วเข้ามากลางเกมด้วย จะเอา kill ที่ไหนเนี่ย แต่แน่นอนว่าใส่ magazine ต้องดักยิง แล้วก็ดักเฮ้ย เฮ้ย โอ้ snipe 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 เล็งยิงมันเลยไหมล่ะพ่อหนุ่ม เฮ้ย ไม่ได้ยินเสียงเลย อยู่ดีบึ้มเลย เอาเดินผ่านหน้าเฉย อืมสระน้ำอยู่กันเยอะ แล้วไม่เช็คซ้ายเลยหนุ่ม นี่ยิงกดไป เอ้า snipe โอ้ snipe น่าใจตัวที่ยิงเราตะกี้นี้ปะ Triple Kill หน้าสองตัวด้วย ไม่รู้อะตอนนี้มีอะไรยัดไปก่อน drop shot ไป เยอะมาก เยอะมากสไนโตบาโตบา กดแทบจะหมดแม็ก แป๊บแป๊บจบแล้ว เข้ามากลางเกม กดไปแค่ สิบหก ตัว เอาละสุดท้ายเซตเน้นวิ่งยิงนะฮะ แล้วก็ได้ stealth มาหน่อยหนึ่ง วิ่งยิงอันเนี้ยน่าจะเทียบกับ เอ อาร์ ได้อยู่ อาจจะเร็วไม่ถึงขั้น เอส เอ็ม จี แต่ถ้าเทียบกับ เอ อาร์ อาจจะเร็วพอๆกับบางปืน มีอย่างเดียวที่เหมือนกับเซตเน้น Recoil Control ก็คือไอ้ Under Barrel ส่วนอีก สี่ อย่างที่เหลือก็คือคนละอย่างกัน Muzzle ก็เป็นตัวนี้ Shadow Strike Suppressor ก็ได้เรื่องที่ยิงแล้วไม่ขึ้น minimap ศัตรูมา แล้วก็อย่างที่ สาม Barrel ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ Fever เจ็ดหกสอง Short Barrel เอา Handling Mobility บางส่วนมา ที่เสียก็ Recoil Control และ Bullet Velo อย่างที่ สี่ Laser ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้ เอฟ เอส เอส โอ แอล วี Laser เหมือนเดิมเลย เพราะเราวิ่งยิงใช่ปะล่ะ ก็เอา Sprint to Fire Speed มาด้วย อย่างสุดท้ายก็สต็อกเป็นตัวนี้ Telescoping Stock เอา Aim Down Sight Speed และ Aim Walking Steadiness ที่เสียก็ Recoil Control แล้วก็คีย์หลักของเซตเน้นวิ่งยิงและ Stealth พรึบที่เพิ่มมาก็คือ Mobility บางส่วนและ Handling ที่เสียก็ตามนี่เลยเห็นชัดเจนมาก Recoil Control และ Bullet Velocity ส่วนไอ้พวก Accuracy Hip Fire Speed ปกติถ้าแบบไม่แต่งเลยมันก็กว้างอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นคือตัดออกไปได้เลย ใส่ Intel Stella ตีบวกแล้วก็หน้าโกดเพิ่มโชค
We've got a job to do.
ถ่ายเสร็จก่อน เดี๋ยวตามไป <laughs> ปกติจะมีตี้ที่เล่นแรงอยู่ด้วยประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองนี่แหละ วันนี้ได้มาถ่ายวันเดียวกับที่เล่น รอแป๊บรอแป๊บ <laughs> โอโอริโอริโอริโอโอเคกลางเกมแต่ยังไม่มากเท่าไหร่ที่ test recoil ตรงนี้แล้วกัน แบบไม่คุ้มก่อนนะ โอ้โห ที่รู้สึกเลยคือดีดคล้ายๆกับแบบไม่แต่งเลย แต่เดี๋ยวรอแบบไม่คุ้มก่อน เคลียร์นะ ไม่มีใครมากวนนะ เหมือนกันเดะเลย ดีดซ้ายก่อนแล้วค่อยดีดไปขวา แต่ที่ได้มาก็คือเรื่องของความคล่องตัวที่ได้เพิ่มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Aim Down Sight Speed Sprint แล้วก็พวก Sprint to Fire อะไรทั้งหลายแหละ จานข้าวหมา เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เอาแน่ยืนรอเลยเออเฮ้ยโล่โล่เหรอเมื่อกี้ตะกี้ใครใช้โล่ไอ้นี่สไนนี่โล่เหรอเบิ่มไปเด้ต้องรีบ เติม
Take the way, take the way, yaar, found it.
โอ้ยตกใจหมดไอ้บ้าเอ้ย นิกกี้มินาดนิกกี้มินาด ตะกี้ตอนมันหันหลังก็น่าจะยิงนะ ไม่น่าลังเลเลย กดรับช็อต นี่ double kill มาแน่มาแน่ ตาย มึงเฮ้ยมันสู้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  โอ้ยสู้จัดเลยสู้ชีวิตจัดอะ สู้ชีวิตจัดอะเดี๋ยวชีวิตจะได้สู้กลับ double kill ไปก่อนวัยรุ่นปาดนั้นไป ไปโดนอีกเอาไปอีกลูกโอ้เด้งกลับอีกโดนตู้น้ำ สะพาน โอ้โหระเบิด โล่โล่โล่ โอ้ ตีตีโอ้ไม่ทัน โอเคกดไปยี่สิบสี่ตัวยังพอได้อยู่เซตวิ่งยิงอ่ะโอเค SOA Subverter หรือ ARX-200 ก็ถือว่าเป็นอีกปืนหนึ่งนะที่ดีอาจจะมีบางอย่างที่แลกเปลี่ยนหน่อยอย่างเช่นเรื่อง TTK และเรื่อง Damage Range อย่างที่บอกไปว่า TTK มันไวที่สุดในบรรดา Battle Rifle ทุกปืนและมันอาจจะเร็วกว่า Assault Rifle กับ Submachine Gun บางปืนด้วยทีนี้เรื่อง Damage Range อย่างที่ผมบอกว่ามันสั้นกว่า BAS-B และสั้นที่สุดในบรรดา Battle Rifle ทุกปืนส่วนแบบแต่งก็ได้เห็นกันไปแล้วถ้าแต่งเน้น Recoil Control ก็คุมง่ายและถ้าแต่งวิ่งยิง Aggressive จริงๆถ้าวิ่งยิงอาจจะแพ้ Submachine Gun แต่ถ้า Assault Rifle ก็ยังพอวัดพอวาได้อยู่ถึงมันจะ TTK ไวแต่เรื่องความคล่องตัวยังไงก็แพ้ Submachine Gun อยู่ดีโอเคคลิปหลังจากคลิปนี้น่าจะได้เป็นปืนซีซั่นสาม Reload และหลังจากนี้ก็คงจะมีคอนเทนต์ Aftermarket Part เข้ามาด้วยเพราะว่าเคลียร์พวกปืนซีซั่นเก่าๆหมดละแล้วก็คลิปซีซั่นเราไม่ได้ทำมานานมากตั้งแต่ Black Ops Cold War ซีซั่นหกหลังจากนี้เนี่ยน่าจะกลับมาแล้วนะสำหรับคลิปพวกของใหม่ในแต่ละซีซั่น เออคิดถึงจริงๆอยากทำมาก <laughs> อยากกลับมาทำมากเลย โอเคครับคลิปนี้นะไปละเจอกันใหม่กันคลิปหน้าวัยรุ่น Going Dark